เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า SF นะครับผมปี สองพันสิบหก นะฮะ คันนี้รถบ้านเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะลูกค้าชุดสีนะเป็นสีแดงตัดเทาสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ ร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับผมนะ คันนี้ระบบหัวฉีดนะครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมท้ายเดิมนะครับผมชุดสีแดงสดๆ สวยๆ แบบนี้เลย ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานนะครับผมนะ ใครที่กำลังหารถขับขี่ไปเรียนนะหรือไปทำงานผมแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยนะฮะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเจ้าคันนี้นะฮะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับผมนะเราฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่าคันนี้ได้เป็นท่อเดิมนะครับผมเงียบๆนุ่มๆเลย อ่าประมาณนี้เลยนะฮะบิดติดมือสุดๆไปเลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะลูกค้าขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ